สวัสดีครับ ผมซันจาก เอส ซี มิงหูนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาใช้ชีวิต หนึ่ง วันกับ Toyota Corolla Cross GR Sport จะไปดูกันครับว่าน้ำมัน หนึ่ง ถังวิ่งได้กี่กิโลครับ มาเรามาพูดถึงความแตกต่างนะครับของเจ้า Toyota Corolla Cross GR Sport คันนี้เนี่ยกับตัว Corolla Cross ธรรมดา คันนี้นะครับได้กระจังหน้าใหม่กันชนหน้าใหม่นะครับ ส่วนกันชนหลังก็ใหม่เช่นกัน ไฟท้ายก็จะมีความแตกต่างก็คือเป็นไฟท้ายแบบโครมใส แล้วก็มีแถบสีดำๆมาให้ให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะล้อของคันนี้เป็นล้อที่คนละลายกับตัวธรรมดา แต่เป็นขนาดเดิมซึ่งเป็น สิบแปด นิ้ว ใส่มากับยาง Michelin Primacy สาม นั่นเองนะครับ ไป เราไปทำงานก่อนดีกว่า เอาเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ประมาณเที่ยงนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน แล้วเราค่อยไปรับที เพื่อที่จะไปปั่นจักรยานกันตอนเย็นที่สกายเลนไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เราไปรับทีกัน จึ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อ่ะ เก็บของ
เปิดท้ายเตะได้ไหมเนี่ย
เสร็จได้เลย
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
พื้นที่เก็บสัมภาระมีถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตร
โอ้โห
แน่น ๆ เลย
อย่างนี้ก็ใส่สบายเลย
สบาย
แล้วเราพับเบาะได้ปะเนี่ย
แต่จักรยาน เออพับเบาะดีกว่าพับเบาะพับเบาะ
เออพับเบาะน่าจะง่ายกว่า ดูไว้ดิ เราลองไว้ข้างหน้านะจ๊ะ เฮ้ย easy พื้นที่เหลือเฟือ
ง่ายได้ เราก็เป็นคนครูครับ
เอ๊ะ
เรียบร้อย ไป
ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า
ขึ้นรถกัน
ป่ะ
Let's go โอเค เราไปรับทีมแล้วเราใส่จักรยานมาหนึ่งอัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันที่สกายเลนสุวรรณภูมินะครับ
เย่ เชิญเลย
มาขึ้นมารถคันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง Toyota Corolla Cross GR Sport ที่เคยนั่ง Corolla อ๋อเราเหมือนกันนี่หว่า เราเคยนั่งโคโรล่าตัวธรรมดาสองรอบแล้ว
อ่ะใช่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 
เออ
รู้สึกว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคือความดุดันความเข้มของมันน่าจะเป็นเพราะว่าสีนะ
เออ
รู้สึกว่าภายในเนี่ยมีสีดำที่มากขึ้นมันมีความสปอร์ตมากขึ้นอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
แล้วเนี่ยตอนขึ้นนะเห็นชัดอย่างหนึ่งคือโลโก้ตรงเบาะ จี อาร์ ชัดมากสวยนะ
ใช่ทำให้รถดูเด่นขึ้น
ดูสปอร์ตขึ้น
เออ ดูแพงดูมีราคามากขึ้นนะเนาะ
นะฮะ <laughs> ใช่ไอ้หน้าจอนี่มันกี่นิ้วอะสัน
อันนี้หน้าจอ เก้า นิ้วขนาดเต็มตาโคตรๆอ่ะ
โอ้ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ แล้วก็ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
CarPlay กดเข้าไปนะ
โทชอโอ้ดูดี
นะ ดูแพง
เออ
เอา Android มาต่อก็ใช้ได้เหมือนกัน
รุ่นก่อนๆอ่ะมันจะต่อได้แค่ Apple ต่อ Android ไม่ได้ใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเออ ใช่ โอ้ย
<laughs> แล้วเราก็จะเจอปัญหาแบบว่าเพราะว่าผมอะใช้ Android แล้วซันใช้ Apple แล้วก็แบบทำไมใช้ Android ไม่ใช่ <laughs> แต่เนี่ยใช้ได้ละ
จะโดน จะโดนเป็นลูกเมียน้อยตลอดเวลา
เออใช่
อ่า อันนี้ใช้ได้แล้ว หน้าจอใหญ่ด้วย ชอบมากเลย
ใช่เอาแล้วจออย่างนี้มันสั่งระบบอะไรได้บ้างเนี่ยแบบเล่นเพลงอะไรพวกนี้ได้ปะ
ได้หมดเลย ก็ไอ้พวก Bluetooth AirPods เอ้ยไม่ใช่ AirPods Bluetooth iPod ก็เสียบได้ปกติ
อ่า
อืม ใช้ได้ดี ลำโพงมีเยอะมากมายเลยทีเดียวเสียง
แล้วเสียงดีไหม
ใช้ได้นะสำหรับการเป็นรถเดิมๆอ่ะ
รถเดิมๆ spoil นิดนึงเครื่องยนต์ไฮบริดอะเนาะก็จะแบบอ่าเงียบแล้วก็ฟังเพลงเพราะ
ใช่ เราพูดถึงเครื่องแล้วก็ไปเครื่องเลยแล้วกัน
อ่ะได้
คันนี้ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริดนี่แหละ
อืม
แปดสิบ ปุ๊บ กด ปุ๊บ โอ้โห หนึ่งร้อยครับ ร้อยสิบ
โอ้โห
ร้อยยี่สิบ ครับ
อ่ะเบรก <laughs> คือสำหรับผมอะคนนั่งเลยรู้สึกว่ามันแรงนะมันไม่ต้องรอรอบเลยอะมันเป็นอะไรนะระบบไฮบริดใช่ไหมก็ก็คือมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยกับเครื่องยนต์
ใช่ ถูกต้อง แต่ถ้าคุณอยากให้มันแรงกว่านี้ก็กดปุ่ม Drive Mode ครับ
อ่า
หน้าจอกลายเป็นสีแดงครับ
โอ้โหมันตอบสนองได้เร็วมาก
รถจะกระ กระฉับกระเฉงขึ้นอีกเท่าตัว เนี่ยโอ้โห
อ่ะใช่
ดูดิ ร้อย ร้อยสิบ
<laughs>
ขับโคตรสนุกอ่ะ โอ้โห โอ้พอโหมด power แล้วอ่ะ มันแบบพอในจังหวะเติมอ่ะ
เออ
มันเติมได้เลยอ่ะ ไม่ต้องรออ่ะ
คือรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นรถที่มีแค่ร้อยกว่าแรงม้าอะรู้สึกว่ามันเฉียดเฉียดสองร้อยเลยด้วยซ้ำอะ
ใช่นะ
เพราะว่าด้วยความที่มันตอบสนองเร็วมากจากมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะ
จริง นอกจากโหมด power มันก็จะมีโหมด eco ด้วย
อ่า
ใครอยากขับแบบประหยัดประหยัด
อันนี้ผมชอบเลย
ผมไม่ชอบ ผมขับไม่ได้
รถ test คันไหนมาผมอะจะเป็นคนในทีมอะที่ขับโหมด eco ตลอด
ผม ผมไม่
เพราะว่าชอบประหยัดน้ำมัน
ผมไม่สามารถจริง
แล้วพอคันเนี้ยนะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดรู้สึกว่ามันเงียบกว่าปกตินะใช่ไหมเพราะว่าแทนที่เครื่องยนต์จะทำงานตลอดเวลาบางช่วงที่เรา cruising เนี่ยมันก็จะเป็นระบบไฟฟ้ามาช่วยทำงานแทน
ใช่
ก็คือเครื่องยนต์มันก็จะดับไปก็จะเงียบมากแล้วก็อย่างที่ซันบอกแหละพอเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดใช่ไหมมันก็จะประหยัดมันด้วยซึ่งวิ่งทางไกลเงี้ยก็วิ่งได้วิ่งในเมืองก็วิ่งดี
ก็ ใช่
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเรื่องความประหยัดเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปว่าคันนี้มันเป็นยังไง
อ่าใช่
เสียงของระบบเตือนรถออกนอกเลน
อ่า
คันนี้มีระบบเตือนการออกนอกเลนนะครับ แล้วก็เป็นระบบที่เรียกว่า ดึงพวงมาลัยกลับไปด้วย
ไหนทำให้ดูหน่อย
เช่นแบบนี้ สมมตินะครับ นี่เรากำลังออกเลนเนี่ย มันจะดึงกลับเข้ามา
เฮ้ย นึกว่าสั่งการทางจิต
ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยมันจะดึงกลับเข้ามา
<laughs> โอ้โหมีทั้งเตือนทั้งดึง
แล้วก็ คันนี้นะครับมี Radar Cruise Control ที่เป็น อัปเดตใหม่เป็นแบบ All Speed ก็คือได้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยทีเดียว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แล้วพอมันทำงานร่วมกับอีระบบเตือนออกนอกเลนเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
มันเท่ากับว่าเราแทบจะขับรถแบบออโต้ได้เลย
เทสลาปะเนี่ย
เออ
<laughs> autopilot แล้วเนี่ย
คันนี้ช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่า firm แต่นุ่ม
จริงเปล่า
เนี่ยสายเข้าโค้งไป
โอ้โห
อู้อะไรลูก
<laughs> หมวกกันน็อกร่วง
อาการ body roll ของตัว Corolla Cross ตัวปกติจะหายไปค่อนข้างเยอะ
ใช่
แล้วก็นอกจากช่วงล่างที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ตัวพวงมาลัยก็ถูก set up มาใหม่
อ่า
ให้มันมีความกระชับมือมากยิ่งขึ้น
เออ
เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราขับมาแล้วเราลองเปลี่ยนเลนปุ๊บ
โอ้โห
มันจะไปเป็นก้อนมากขึ้น
ใช่มันเนียนมากเลย
ใช่ แล้วก็ ช่วงล่างแบบนี้มองว่ามันดีมากๆ เพราะว่า มันได้ความมั่นใจในการขับขี่ โดยที่ไม่ได้ เสียความนุ่มนวลไป
อืม เฮ้ยเดี๋ยวคันนี้มีนี่ด้วยเหรอ กล้องสามร้อยหกสิบองศา
อ้าวแน่นอนสิครับ นี่คือ Toyota Corolla Cross มี
โอ้โห
กล้องสามร้อยหกสิบมาให้นี่ เดี๋ยวเราสามารถจอดแบบพอดีเป๊ะๆได้เลยเนี่ย เมื่อกี้ไม่พอดี นี่เอารอบนี่
อย่างนี้ก็แปลว่ามีนี่ด้วยใช่ไหม Rear Cross Traffic Alert ใช่ไหม
ถูกต้อง
เฮ้ยปังว่ะ
เนี่ยเต็งตรงเป๊ะ
เป๊ะ
โอ้โห
โอ้โหเข้าช่อง
แล้วก็นอกจากมันเป็นกล้องสามร้อยหกสิบแบบ Bird Eye View แล้วก็มีกล้องถอยแล้วเนี่ย มันสามารถเป็นกล้องแบบ ทรี ดี ได้ด้วยเนี่ย
โอ้ยโคตรเท่
เป็นรถอันเล็กๆ แล้วก็เนี่ย อันนี้เราดูกล้องหน้าได้ อันนี้ก็คือกล้องข้างๆตรงประตูเนี่ยสามารถเห็นล้อว่าเราจะได้ไม่เรียกว่าอะไรเออ
อ่า ไม่ขูด
เหยียบ curb เออ
ไม่ขูดฟุตบาท
ไม่เหยียบ ไม่เหยียบฟุตบาท เท่เท่เท่ไปสกายเดินแล้ว เดี๋ยวรอไอ้ไทม์ว่ามันจะมากี่โมง
ไปครับไป ปั่นจักรยานกันดีกว่า
Let's go อ่ะแล้วเราก็ไปขับกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Toyota Corolla Cross GR Sport นั่นเองนะครับ ใช้งานเต็มๆหนึ่งวัน ขับไปทำงานไปรับไอทีไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปนั่นไปนี่ ใช้ระยะทางไปทั้งหมดเนี่ยสองร้อย กว่ากิโล คันนี้นะครับ กินน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร คือมันเป็นรถไฮบริดมันประหยัดมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งคันนี้ครับได้ช่วงล่างแบบ จี อาร์ ทำให้รถคันนี้ขับดีมากยิ่งขึ้น เข้าโค้งนี่คือคมเป็นก้อน แล้วก็สามารถแบบนั่งแบบใช้ชีวิตประจำวันเข้าลูดเนินลูดหลุมได้แบบ อื้อหือยังสบายมาก เป็นช่วงล่างที่ถูกเซตมาเนี่ยให้แข็งขึ้น firm ขึ้น โดยที่ไม่เสียความนุ่มสบายไป ถือว่าดีมากๆกับเจ้า Cross คันนี้นะครับ แล้วก็ด้วยความเป็นโตโยต้าแหละ ปุ่มเปิ่มใช้งานอะไรใช้งานง่ายมากๆ อืม ดีว่ะ ชอบ ชอบมากเลย โอเค และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ห้อง เอส ซี Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา เอส ซี Film Crew นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โตโยต้านนทบุรีที่ให้รถ Toyota Corolla Cross GR Sport คันนี้พวกเรามาลองใช้กัน หนึ่ง วันเต็มเต็ม ติดตามพวกเราได้นะครับใน ไอ จี และ Facebook นะครับ The เอส ซี Film Crew นะครับสานิเทพ ธีวรงค์ ไทม์ขุบไทย แล้วก็ของ เจ เจ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามของเพจของ โตโยต้านนท์เขาด้วยนะครับ บอกเขาว่าให้พวกเราเอารถมาใช้กันอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เจอกันครับ